สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดาวสำคัญย้ายนั่นก็คือดาวพระราหูนะครับ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรติดตามชมคลิปกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะราศีเมถุนเนี่ยเป็นธาตุลมนะเก่งในเรื่องการเจรจา เก่งในเรื่องการติดต่อสื่อสารนะรวมทั้งโซเชียลมีเดียในสมัยปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ดาวพุธเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กุมภาพันธ์ ดาวพุธตกมรณะใช่ไหมมีการก็เรียกว่าภพมรณะมันก็แปลว่าอะไรที่มันเสียหายเนี่ยมันก็จะจบไปแหละนะครับความ เริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่ สอง มีนาคมเลย สอง มีนาคมนะครับ ต้นเดือนดาวพระพุธดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าสู่ราศีกุมนะเข้าธาตุลมด้วย แล้วก็ที่สำคัญ เป็นภพสุภะแปลว่าความเจริญ ความก้าวหน้าความรุ่งเรือง ในจริงๆแล้วเนี่ยดาวพุธที่อยู่ในภพที่เก้าเนี่ย เขาก็ว่าเป็นพินทุบาทอ่ะก็คือพุธเสียนะตำราเขาเขียนไว้อ่ะปากเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็คือที่ผ่านมาคือตำราเขาว่าไว้ก็ต้องว่าไว้อย่างนั้นแต่ เอาจริงๆนะคนที่มีชื่อเสียงคนที่เขาเรียกว่า ใช้คำพูดโดยเฉพาะนักร้องเนี่ยผมเห็นหลายคนแล้วนะนักร้องที่มีชื่อเสียงดังๆเนี่ยดาวพุธอยู่ภพที่เก้าทั้งนั้นเลยนะอันนี้ดาวพุธอยู่เข้าภพที่เก้าภพสุภะเป็นธาตุลมนะครับ การพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะไม่ต้องกลัวจากที่แบบทำอะไรมันติดขัดติดต่ออะไรก็เพราะว่ามันมรณะไง ตอนนี้พ้นจากมรณะเข้าภพสุภะความรุ่งเรืองความก้าวหน้าฉะนั้นไม่เสียนะครับดาวพุธเข้าภพที่เก้านะครับและที่สำคัญเนี่ยดาวพุธเนี่ยไปเจอกับดาวพฤหัส ที่ตั้งรอไว้พุธกับพฤหัส พูดคำพูดการเจรจามันมีเนื้อหาสาระมันให้คุณนะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความรู้ดาวแห่งคุณธรรมพุธกับพฤหัสเจอกัน เนี่ยคนที่เกี่ยวกับเรื่องงาน นะงานที่ผ่านมาอาจจะมีติดขัดปัญหา ล้มเหลวในการติดต่อประสานงาน แต่หลังจากสองมีนาเป็นต้นไปคราวนี้แหละครับนะพูดจาอะไรก็ดูน่าเชื่อถือมีหลักการสวยงาม นะครับเดี๋ยวราหูไว้สิ้นเดือนเลยนะเพราะราหูเนี่ยเขาย้ายสามสิบมีนานะเราไล่กันไปทีละดาวก่อนเอาดาวประจำตัวก่อนเอาให้ชัดเจน เนาะ สองมีนานะดาวพุธดาวประจำตัวด้วยสำคัญเข้าภพที่เก้าสบายแล้วล่ะไม่ต้องกลัวนะครับก็พ้นจากภพมรณะที่เป็นทุสถานภพมาแล้ว เก้าก็แปลว่าก้าวหน้านะสุภะก็แปลว่าความรุ่งเรืองรวมทั้ง การเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์เนี่ยบอสทั้งหลายผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่ในแวดวงต่างๆที่ท่านเกี่ยวพันอยู่ นะครับ เข้าหาได้เลยได้รับความสนับสนุนแน่นอนโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเขาตั้งท่ารอไว้นะครับดาวพุธดาวประจำตัวเข้าไปพุธพฤหัสเนี่ยคู่เป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่แบบเจรจาราบรื่นแล้วก็บ่งบอกไปถึงโชคลาภด้วยนะครับถือว่าโอเค ดาวศุกร์เป็นไงดาวศุกร์ตกมรณะเอาไม่ต้องกลัวเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศมรณะดาวทุสถานภพเป็นเกษตรหรือแลกเรือนนะหรือไปอยู่ในเรือนซึ่งกันและกันอลิมรณะมรณะวินาศวินาศมรณะวินาศอลิอะไรพวกนี้ โอเคนะผลกับร้ายกลายดีนะไม่ต้องกลัวนะดาวศุกร์อยู่เงี้ยดีแต่อาจจะมีจุด ลำบากในเรื่องของการช่วยเหลือจากบุตรบริวาร จากลูกน้องท่านที่เป็นหัวหน้า มีลูกน้องมีคนใต้บังคับบัญชาท่านเป็นครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหา นะ อันนี้จะจะเหนื่อยหน่อยจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเขาเรียกว่าบริวารตกมรณะ ในกรณีของการต้องการ ความช่วยเหลือจากผู้ที่ใต้บังคับบัญชานะจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาจากลูกน้องเอาง่ายๆนะรวมทั้งบุตรของท่านเองด้วยเนี่ยแหละก็จะเขาเรียกว่าไอ้ความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ถึงกันเพราะว่าดาวปุตตะเนี่ยไปมรณะนะครับไม่ได้หมายความว่าปุตตะมรณะแล้วแปลว่าอาจจะเสียบุตรหรือลูกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นดาวจรมัน มุมมองของโหราศาสตร์เนี่ยนะอย่าไปถ้าไม่งั้นก็ตายกันทุกเดือนอ่ะเพราะดาวดาวดาวมันต้องเข้ามรณะกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะก็คือโอเคแหละเรื่องของการความช่วยเหลือจากบุตรบริวารลูกน้องต่างๆอาจจะยากสักนิดนึงช่วงนี้ต้องลงมือทำเองนะครับเพราะดาวประจำตัวของท่านก็เข้าภพสุภาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเนาะและดาวมรณะเป็นเกษตรก็ยังโอเค เอ่อโชคลาภ ดาวโชคลาภก็คือดาวพระอังคารทีนี้ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมังกรนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยยังยังไม่ใช่ priority หลักนะอย่าเพิ่งไปมุ่งมั่นคนที่แบบเออเสี่ยงโชคหรือลงทุนเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับอ่าทั้งดาวศุกร์ดาวอังคารอยู่ภพมรณะเนี่ยช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองไว้ก่อน <laughs> นะเก็บเงินเก็บทองไว้ก่อนเพราะว่าราหูก็ยังไม่ย้ายเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะให้ราหูก็ย้ายไปก่อนนะช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการลงทุนการเสี่ยงโชคนะหรือความสำเร็จ อะไรก็ตามที่เราต้องเอาเงินเราไปแลกเนี่ย ท่านต้องรอบคอบระมัดระวัง ถ้ามีเงินไว้เก็บไว้กับตัว นะซื้ออะไรก็ซื้อสิ่งที่มันเป็นหลักทรัพย์ได้ นะ ซื้อทองซื้ออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อชีวิตซื้อได้ นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวัง นะระมัดระวังเพราะว่าบางทีอ่ะไอ้คำว่าลงทุนแล้วเสียหายเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือซื้อ เอ่อสินทรัพย์อะไรต่างๆบางครั้งซื้อของเนี่ยซื้อมาปุ๊บ มันใช้ไม่คุ้มค่าอันนี้ก็ถือว่าลงทุนแล้วขาดทุนเหมือนกันงั้น ถ้ามีเงินสดเก็บไว้กับตัวนะครับไว้รอโอกาสอะไรให้มันดีนะเดี๋ยวสักเมษาอะไรไปเนี้ยเดี๋ยวมาอัปเดตดวงกันเดือนต่อไปนะจะได้รู้ว่าจังหวะโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมาเมื่อไหร่นะครับอ่าตอนนี้เก็บเงินไว้กับตัวก่อนอย่าเพิ่งก้มหน้าก้มตาทำงานนะตอนนี้ก้มหน้าก้มตาทำงานเพราะงานกำลังรุ่งตัวเองก็กำลังแบบเขาเรียกว่าแหมขยันเพราะวันที่สิบห้ามีนาคมดาวอาทิตย์เข้าเรือนการงาน แล้วเป็นตำแหน่งอุจจวิราชท่านจะได้ งานจากสังคมเนี่ย มันจะเกี่ยวกับข้องกับคนหมู่มากโซเชียลมีเดียทั้งหลายคนที่ทำงานสื่อเนี่ยคือชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่จะทำงานเกี่ยวกับเนี่ยไม่การพูดจาก็ การประชาสัมพันธ์เนื้อหา ตัวเลขตัวหนังสือเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนเพราะดาวประจำตัวเป็นดาวพุธก็จะถนัดในเรื่องพวกนี้เนี่ย ดาวอาทิตย์ คือดาวเจ้าเรือนสหัสชะแปลว่าสังคมคนหมู่มากโคจรเข้าภพที่สิบแล้วได้ตำแหน่งอุจจาวิราช นะอุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลานะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะแล้วก็ ถือว่าตำแหน่งที่ดีครับดาวอาทิตย์เป็นสิบแก่ลัคนาเนี่ยสวยเลยนะครับงานนะงานมาแล้วนะโชคลาภไอ้พวกการเสี่ยงหรือการลงทุนอย่าเพิ่ง ทำงานก่อนนะทำงานให้ได้เงินให้ได้เม็ดเงินให้ได้เงินสดให้ได้รายได้เข้ามานะครับแล้วก็เก็บสะสมไว้เดี๋ยวจังหวะลงทุนเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักเดือนสองเดือนนะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้แนะนำว่าเก็บเงินไว้ก่อนนะแต่งานมาแล้วงานสวยแล้วนะครับสิบแปดนี่แหละสิบห้านะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าแล้วนะสิบแปดมีนาคม ดาวประจำตัวเดินเร็วเนี่ยดาวพุธขยันช่วงนี้ วันที่สองมีนาเข้าราศีกุมใช่ไหมสิบแปดเข้าราศีมีนครับดาวพุธอยู่ราศีมีนนะ ดาวธาตุน้ำดาวดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะครับ เข้าราศีมีนซึ่งเป็นธาตุน้ำถูกธาตุ ท่านจะได้งานที่ถนัด ท่านจะได้งานที่เขาเรียกว่าลื่นไหลเป็นน้ำเลยคือดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำพอเรือนการงานของท่านนะเป็นเรือนธาตุน้ำงานมันจะคล่องหรือจะได้งานที่เขาเรียกว่า มันเข้าทางอ่ะนะเข้าทางทำง่ายใช้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ เนี่ย แล้วสวยงามเลยดาวอาทิตย์ก็รออยู่แล้วดาวอาทิตย์กับดาวพุธก็เป็นคู่เกี่ยวกับ ความสำเร็จนะวิชาการดาวอาทิตย์เป็นดาวแบบแสงสว่างดาวพุธนะเป็นดาวที่การเจรจาเนี่ยมีโอกาสมีชื่อเสียงนะครับดาวพุธดาวอาทิตย์เป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะขออภัยเสียงรบกวนนะอ่ะมาถึงราหูครับนะพระราหู เข้าภพลาภะสามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าที่พึ่งที่อุปถัมภ์นะที่พึ่งอุปถัมภ์เข้าภพลาภะแบบนี้ดีแน่นอนนะครับแบบนี้ดีแน่นอนราหูเนี่ยถึงจะเป็นดาวร้ายเป็นดาวบาปประเคราะห์ก็ตามแต่เข้าภพลาภะ มาจากสุภะดาวดีเข้าเรือนดี ตีความหมายดีไว้ก่อนแต่ราหูว่าเป็นดาวบาปประเคราะห์ฉะนั้นมันมีความวุ่นวายนะสุภะคือที่พึ่งที่อุปถัมภ์ที่พึ่งที่อุปถัมภ์แบบราหู คืออะไรอ่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอาจจะนักเลงหน่อยๆอ่าเป็นผู้มีอิทธิพลมีอำนาจนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะมาช่วยเหลือสนับสนุนเพราะอยู่ในภพลาภะฉะนั้นราหูสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนถือว่าดีนะครับถือว่าดีเข้าตำแหน่งนี้และเป็นภพลาภะด้วยนะและราหูเนี่ยอยู่เข้าราศีเมษเนี่ยให้คุณสูงแก่ดวงชะตา นะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะในการที่ว่าราหูเนี่ยเข้าภพลาภะดีไปอีกหนึ่งปีครึ่งครับสบายๆนะครับแต่ ท่านก็ต้องเขาเรียกว่ามันจะมีความวุ่นวายนะเพราะว่าราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่อย่าไปกลัวครับสู้นะสู้ไปเลยชาวราศีเมถุนจังหวะนี้ถือว่าดี นะครับต้องกล้าคิดกล้าทำผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์นะเจ้านายหรืออะไรก็ตามอาจจะดูแบบลักษณะคล้ายๆราหู ดุดัน นะดุดันมึงเขาเรียกว่าอะไรนะเอะอะมาเทิงอะไรอย่างเงี้ยมีอำนาจมีมาเฟียดูน่ากลัว นะแต่ไม่ต้องไปกลัวครับเพราะว่าเขาเข้าพบลาภะ เขาให้โชคให้ลาภท่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องพิจารณาด้วยเหตุผลส่วนตัวด้วยนะไอ้งานเนี่ยถ้ามันสีเทาแล้วท่านไม่ชอบก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรไม่รับก็ได้นะหรือจะลองดูก็ได้อันนี้แล้วแต่ วิจารณญาณส่วนบุคคล แต่ราหูมาอย่างเงี้ยมาดีนะครับก็ลองเขาเรียกว่าอะไรมันต้องมีการต่อรอง นะครับเช่นงานนี่มันเทาเกินไปขออยู่ในส่วนที่มันเออไม่มันไม่พัวพันในเรื่องอะไรอย่างนี้บ้างนะครับอันนี้แยกแยกย่อยไปนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันลักษณะไม่เหมือนกันนะครับงานที่เข้ามาผู้ใหญ่ที่เข้ามาไม่เหมือนกันแต่แนวทางมันจะเป็นแนวนี้ จะได้เจอคนที่มีพื้นที่พึ่งที่อุปถัมภ์ที่ค่อนข้างมีอำนาจวาสนามีบารมี อ่าแต่ลักษณะก็จะเป็นราหูก็คือเทาๆนิดหนึ่งแต่ก็ลองดูและสังเกตแล้วกันหลังสามสิบมีนาเนี่ยนะแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงต้องระมัดระวังผมถึงได้บอกว่าลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้นิ่งๆไว้ก่อน นะดูทิศทางลมดูทิศทางอะไรให้ดีการตัดสินใจอะไรในชีวิตช่วงนี้สำคัญมากตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาจนถึงสิบห้าเมษายนนะเอาเป็นว่าดูสถานการณ์ นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญในช่วงนี้ผ่านสงกรานต์ไปแล้วค่อยมากางข้อเสนอกันอีกทีเนาะ ลักษณะนี้เนาะเพราะว่าราหูเนี่ยเวลามันเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาเรียกว่าดวงมันเปลี่ยนทั้งกระดาน ต้องระวังราหูมันนกใหญ่เกาะกิ่งไม้คือตัวท่านนะพอกระโดด โผบินออกไปเนี่ยกิ่งไม้มันสะเทือน ฉะนั้นการทำอะไรในช่วงนี้การตัดสินใจในช่วงนี้ ระมัดระวังนะเขาเรียกว่าเวลาราหูยกย้ายเขาเรียกราหูสาลัมนะครับราหูสาลัมเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีผลต่อดวงชะตา นะมันมีการเปลี่ยนแปลงสั่นสะเทือนซึ่งมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะดีจะร้ายนะมันกิ่งไม้อะตัวท่านคือกิ่งไม้ที่ราหูเกาะอยู่อะนะพอกระโดดออกไปเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนแบบนี้ เนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นต้องระมัดระวังเอาเป็นว่าแนะนำกันแบบนี้นะครับท่านจะท่านจะใช้วิจารณญาณของท่านตัดสินใจเองแล้วกันว่า อะไรที่มันโอกาสเข้ามาเยอะแยะอย่างเงี้ย ค่อยๆพิจารณาค่อยๆ กล้าตัดสินใจในภายสักภายหลังอ่ะผมรอสักหลังสงกรานต์เนี่ยกำลังสวยนะครับรอให้ดาวอะไรมันต่างๆนานามัน มันลีลามันออก ออกไปซะก่อนตอนนี้มันความไม่แน่นอนขุกขักวุ่นวายช่วงนี้ท่านจะวุ่นวายมีนาสำหรับชาวเมถุนนะเพราะว่าดาวย้ายเยอะนะดาวประจำตัวก็ย้ายราหูก็ย้ายเข้ามา อย่างเงี้ย ก็รอแต่ ชีวิตเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะเลยสำหรับเมถุนนะครับก็ตัดสินใจให้ดี และขอให้โชคดีทุกท่านนะครับราหูย้ายสามสิบมีนาอย่าไปกลัวครับเพียงแต่ว่าเราตั้งสติแล้วพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็สามารถผ่านไปได้แน่นอนครับ คลิปนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเมษาเนี่ย อาจจะมีคลิปพิเศษด้วยเพราะมันเป็นช่วงสงกรานต์ก็จะเดี๋ยวจะนำเสนอให้นะครับยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ประสบความสำเร็จทุกท่านครับชาวลัคนาราศีเมถุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ